สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะครับผม คลิปนี้อยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโอโคสึยูตะนะครับผมหนึ่งในตัวละคร The แบกของเกมณตอนนี้ ซึ่งมีอยู่แค่โกโจและยูตะนะครับโอเค ตัวนี้เราจะมาเริ่มจากการดู status ก่อนของผมตัวที่จะเอามารีวิวเนี่ย จะเป็นตัว Awake 4 นะครับผมเกรด8 แล้วก็อัพเลเวลตันนะ status มันก็เลยจะดูสูงหน่อย ซึ่งไอ้ตรง Awake เนี่ย มันจะเป็นการเอาตัวซ้ำมาอัพกันเรื่อยๆนะครับ หรือใช้หินลุงในการอัพเกรดตัวละครขึ้นมา ซึ่ง Awake 4 จะบวก status เพิ่มทั้งหมด 35%นะครับผม แล้วก็ บวกค่าคำสาปเริ่มต้นบวก 10 ตัวนี้เราจะมาดูจาก status ทั้งหมด ช่องแรกเนี่ยมันจะเป็นพลังนะครับ พลังก็คือไอ้ตรงที่แสดงให้เพื่อนเห็น ตอนที่เราตั้งให้เพื่อนยืม พลังของผมจะอยู่ที่ 7,000 ตัวยูตะเพียวๆ ยังไม่รวมการติดการ์ดนะครับ ก็ถ้า Awake 5 จะเป็น8,991 พลังโดยรวมตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากในการ Awake 1 HP ยูตะเริ่มต้นของผมอยู่ที่ 14,175 นะครับ แล้วก็ กายภาพอยู่ที่ 4,677 แล้วก็ ไสยเวทตรงนี้อยู่ที่ 5,103 พลังคำสาปตรงนี้เริ่มต้นที่ 50 อันนี้ผมงงอยู่ว่าของผมมันไปบวกมาจากไหนอีก 10 เพราะว่าในการ Awake อ่ะมันบวก 10 แค่ครั้งเดียวไง ผมก็ยังงงๆอยู่น่าจะมาจากอาจจะมาจากการ อัปเกรดก็ได้ หรือไม่ก็มาจากการอยู่ในปาร์ตี้ที่มีการบวกคำสาปก็ได้ หรือมัน bug ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ พลังคำสาปสูงสุดของผมอยู่ที่ 150 ตามปกติตัวยูตะมัน max ที่ 150 แล้ว ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับเกรดหรือว่ามันไม่เกี่ยวกับเกรดหรือ Awake ส่วนค่าเกรด ulti เต็มอยู่ที่ 1,558 นะครับผม เรามาดูกันที่ Passive Skill ของยูตะ Passive Skill ของยูตะจะมี 2 อันนะ ขอบคุณการแปลจากเพจคุณมินพลอยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์เพจแล้วก็ community ของคุณมินพลอยไว้ให้ด้วยใน คอมเมนต์ สามารถตามเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้สำหรับผู้เล่นที่อยากจะหาข้อมูลตัวละครตัวอื่น หรือว่า ข้อมูลต่างๆจากเกมนะ เพราะว่าคลิปผมค่อนข้างลงช้า <laughs> ตัวนี้ passive แรกนะครับชินะเซไนเมื่อเริ่ม turn หาก HP ของสมาชิกในทีมต่ำกว่า 60%ไม่รวมตนเองฟื้นฟู 25%ให้กับสมาชิกทั้งหมดยกเว้นตนเอง แล้วก็ใช้ค่าคำสาป 10 หน่วย จะลบค่าคำสาปเรา 10 หน่วยนะครับ เพิ่ม damage กายภาพไสยเวท 10%ให้ตนเอง ฟื้นฟูเกจ ulti 200 หน่วยนะ คือ skill เนี่ยมันจะเสียค่าคำสาป 10 หน่วย อัตโนมัตินะครับ เป็น skill ที่เป็นเหมือนดาบสองคมอยู่นะ เพราะบางทีแบบเราคำนวณค่าคำสาปเล่น turn หน้าแล้วเนี่ยเจอ skill นี้ดึงไป 10 หน่วย ก็จะมีมึนๆตึบๆบ้าง ability เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันติดทุกครั้งไหมตราบใดที่มันมีค่าคำสาปอยู่ แต่จากที่ลองเล่นดูอะ เหมือนหลังครั้งที่ 3 ไปแล้วอะมันเริ่มไม่ติดแล้ว มันเริ่มไม่ใช้ ability นี้เลย ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า ability นี้สรุป มันติดได้เรื่อยๆหรือเปล่า นะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ passive ที่ 2 จะเป็นยูตะโออิจิเมรุนะอย่ามายุ่งกับยูตะนะ หรือว่าถูกโจมตีระยะใกล้ มีโอกาสสะท้อนการโจมตีด้วย damage ไสยเวทระยะใกล้ 120%นะครับไอ้ ability เนี่ยค่อนข้างดีมากเลย ถ้าเราโดนโจมตีระยะใกล้อ่ะ แล้วถ้าเกิดมันเป็น ulti จากบอสอ่ะ แล้วมัน cancel ขึ้นมา ก็คือแบบ cancel ulti ทิ้ง แล้วก็สร้าง damage ไสยเวทซ้ำให้มอนตัวนั้นอีก เป็น skill ที่ผมชอบที่สุดของยูตะ มัน cancel damage ถึงตายได้ด้วยนะครับ โอเค มาที่ skill 1 skill 1ของยูตะจะเป็นทำ damage กายภาพโจมตีระยะใกล้ให้ศัตรูนะครับ ความแรงก็จะอยู่ขึ้นอยู่กับการอัพ skill ตอนนี้อยู่ที่ 448%ไม่ใช้ค่าคำสาปนะ skill 1 skill 2 skill ที่ 2 เป็นวาจาคำสาปที่ก๊อปอินุมากิมาใช้ 20 คำสาปนะครับในการใช้งานทำ damage ไสยเวทให้ศัตรู ทั้งหมดแล้วก็ลดความต้านทาน critical เล็กน้อย 2 turn กำจัดศัตรูทันทีโดยขึ้นอยู่กับค่าพลังไสยเวทของตนเองและ HP ที่เหลืออยู่ของศัตรู ไม่ได้ผลกับศัตรูบางประเภท มันจะมีศัตรูที่กัน debuff พวกนี้อยู่นะครับ ก็ให้เรามาดูที่ไอ้ค่าพลังโจมตีไสยเวทตรงเนี้ย 5,100 ถ้าเลือดศัตรูเหลือต่ำกว่า ค่าพลังไสยเวทของยูตะ มันจะทำการ knock down ศัตรูทิ้งไปเลยนะครับ skill 2เป็น skill หากินอีก skill หนึ่งของยูตะ เพราะว่าลดต้านทาน critical ด้วย ตัวยูตะนี่มีโคคุเซนนะ ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เกมไม่ได้เปิดเผยในหน้าดูตัวละคร จะเห็นได้ตอนเล่นที่แบบตัวละครมันทำ damage critical สีดำโอเคท่าที่ 3 เป็น damage 4 hit ใช้คำสาป30 นะครับผม hit แรกจะสร้าง damage กายภาพ hit ที่ 2ไสยเวท hit ที่ 3 กายภาพ แล้วก็กลับไปไสยเวท ซึ่งเป็น damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น damage 4 hit มันแรงระดับ ulti ของตัวละครบางตัวได้เลย เป็น skill ที่ผมก็ได้ใช้บ่อยในดันที่มันมี 3 ฉากเงี้ย แล้วเราต้องการจะปิดมอนตัวหนึ่งเลย skill นี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับ มาที่ ulti ของยูตะนะครับผม ulti ของยูตะยูตะเลเวอร์บีมอันนี้ทำ damage ไสยภาพโจมตีระยะไกล 1,500%ถ้าอัพตันจะเป็น 1,999%ซึ่ง เป็นการบวกเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ แล้วหลังใช้ ulti ไปแล้วอ่ะ มันจะติด debuff เก็บเกียร์ ulti ไม่ได้ 4 turn แต่ ulti เป็น ulti หมู่นะครับผม คือทำ damage หมู่กับ monster ทั้งหมด ในฉาก แล้วก็ถ้าใช้ ulti ไปแล้วเพิ่ม damage กายภาพและ damage ไสยเวท 20%ให้ตนเอง 4 turn คือหลังใช้ ulti ก็ยัง buff damage ตัวเองให้ไปสู้ต่อได้ด้วยนะครับ เมื่อใช้ ulti พร้อมเพื่อนในทีมเพิ่ม damage 20%ให้ตนเองและเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วย 2 turn และทำ damage ไสยเวทโจมตีระยะไกล 128%ให้กับศัตรูทั้งหมด คือเป็น ulti ที่ผมมองว่าแรงที่สุดในเกม เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ ulti ของโกโจกับยูตะกันนะครับ ตัวโกโจเนี่ย ulti มันจะ บอกว่าทำ damage ไสยเวทโจมตีระยะไกล 1,049% จากพลังโจมตีไสยเวท เพราะฉะนั้นพลังโจมตีไสยเวทโกโจคือ 7,000 ในขณะที่อัพ awake 5 นะครับ เวล 91 7086คูณ1049.4 damage ไสยเวทโกโจจะออกที่ 7,436,000 โดยประมาณ อันนี้ยังไม่รวม buff เพิ่ม damage 113% 2 turn ก่อนปล่อยด้วย ถ้า buff เพิ่ม damage เข้าไปก็น่าจะแรงกว่ายูตะนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ไม่ได้ buff อ่ะมันจะเบากว่า เพราะของยูตะพลังไสยเวทจะเริ่มต้นที่ 5,292 คูณ 1,999 จะได้10ล้านเลย ก็ถ้าโกโจ buff skill 3ก่อน2 turn อ่ะ ulti จะแรงกว่า แต่โกโจมันไม่ได้มีเวลา timing ในการเล่นให้ไป buff ulti ขนาดนั้น ถ้าเราเจอดันยากๆนะครับ เพราะโกโจนี่ต้องใช้ damage เป็น damage หลัก ก็สรุปได้ว่ายูตะจะเป็นตัวที่ SP แรงที่สุดในเกมแบบ pure ๆนะ ไม่รวม buff ณตอนนี้ถ้าไม้ตายของยูตะจะแรงกว่าโกโจนะครับผม โดยไม่รวม buff แต่ถ้ารวม buff ก็โกโจสามารถ burst ได้แรงกว่าด้วยตัวเองนะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ โอเค skill ability ก็จะประมาณนี้ของยูตะ ส่วนทีมที่ผมจะจัดเล่นใน ID นี้ เป็น ID ที่ผมรีเอายูตะเน้นๆเลย ผมอยากทำ5/5ตัวนี้ผมชอบ เพราะฉะนั้นก็ ID มันพิกลพิการหน่อย ตัวการันตีอ่ะผมจะเลือกโนบาระไปเพราะผมชอบตัวโนบาระนี่ผมชอบมากกว่าโกโจไง แล้วผมไม่ชอบไอ้ passive 7 turn ของโกโจ ผมก็เลยเลือกโนบาระไป ไอ้ที่เหลือนี่คือเปิดได้มา แต่จะเห็นว่าผมปั้นคอมบุไว้เยอะกว่า เพราะว่ามัน support ยูตะได้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวนะ ก็ ID มันโตมาด้วยยูตะตัวเดียวกับ SR จำนวน 3 ตัวก็คือนานามิแล้วก็หมอแล้วก็ไคโตะตัวนี้นะครับ ผู้ใหญ่นี่ผมก็เพิ่งเปิดได้ใน ID นี้ โอเค มันดูที่การ์ดนะครับผม ในการ์ดอ่ะ การ์ดจะมีอยู่ 3 ใบที่เขาแนะนำให้ใส่ยูตะกันก็คือการ์ดใบนี้การ์ดสีม่วง วิงที่เป็นบวกไสยเวท 80% การ์ดใบนี้จะบวก damage ไสยเวท 80% เป็นเวลา 1 turn cooldown 6 turn นะครับ ส่วนการ์ดใบนี้จะบวก damage ไสยเวท 60% 2 turn cooldown 7 turn เมื่อใช้ ulti ใบนี้ก็เมื่อใช้ ulti แต่การ์ดประจำตัวยูตะที่อยู่ในตู้อ่ะมันจะเป็นบวก damage กายภาพ 35% 2 turn damage ไสยเวท 35% 2 turn cooldown 6 turn ใช้ตอนไหนก็ได้ ซึ่ง passive ที่ 2 ที่ปลดมาตอนเราอัพการ์ดขั้น 1 ของการ์ดยูตะมันจะเป็นเมื่อเลือดต่ำกว่า 40% heal เลือดขึ้นมา 20% 1 ครั้งนะครับ ของการ์ดใบนี้จะเป็นเมื่อเริ่ม wave บวก 200 เกจ ulti เมื่อเราปลดขั้น 1 นะ ส่วนการ์ดใบนี้เมื่อเริ่มการต่อสู้จะบวก 20%เริ่มการต่อสู้คือเมื่อ 3 turn หลังจากเริ่มการต่อสู้มันจะบวกเกจ ulti 20% ซึ่ง หลักๆแล้วใบนี้ถ้าเทียบกับใบนี้ ผมว่าใบนี้ดูดีกว่า แต่ใบนี้มันเป็น limited แล้วก็ภาพมันสวยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมจะเลือกใส่เป็นใบนี้ เพราะว่าตัวยูตะเราไม่ได้เล่นแค่ ulti อย่างเดียว เราเล่นทั้งการใช้ skill ปกติด้วย ใบนี้จะดูเหมาะกว่า เพราะว่ามันบวกเน้นๆเลย 70% 2 turn นอกจากการใช้ ulti แล้วมันยังบวกให้การเล่น skill ปกติด้วย แต่ ulti ยูตะเป็นไสยเวทล้วน เพราะฉะนั้นถ้าใส่พวกนี้ ulti ยูตะก็จะแรงขึ้นได้อีกนะครับ และจะแรงกว่าโกโจด้วย เพราะยูตะบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากใน ulti ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของแต่ละคนนะครับ นี้ไม่มีมันไม่ได้เป็นการบังคับว่าเราต้องใส่แบบนี้นะ มันถึงจะถูก อยู่กับว่าเราชอบเล่นแบบไหน ส่วนตัวผมใช้ยูตะในการเป็นตัว sup แล้วก็แทงด้วย ผมก็เลยเลือกใบนี้ เพราะยูตะต้องเป็นทุกอย่างให้ดี มันต้องยืนนานๆ ผมต้องการ passive ที่ heal เลือดได้ด้วย เพราะตัวยูตะไม่มีฮิวเลือดให้ตัวเองนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในทีม meta ที่ครบเครื่องอยู่แล้วอ่ะ ก็ใส่ไปนี้ได้ ถ้าเรามีตัวแท้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เรื่องการ์ดก็3ใบหลักๆที่ควรจะใส่ให้ยูตะมี3ใบนี้ การ์ดทองไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่ายูตะเนี่ยจะต้องเป็นตัวแบก damage แล้วการ์ดทองมันไม่ค่อยมีใบไหนที่ช่วยได้ อย่างน้อยๆ ถ้าไม่มี3ใบเนี่ย มันเป็น3ใบที่ต้องเปิดจากตู้กาชาไง ใส่ใบนี้ก็ได้ ใบนี้ก็จะบวก damage ไสยเวท มันจะเป็นบวก damage ไสยเวท 55% 2 turn นะครับ แล้วก็ passive ที่ 2 จะเป็นเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เพิ่ม damage 30% ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกได้ อันนี้ผมแปลแบบเร่งรีบ ผมอาจจะจำสลับกับการ์ดบางใบก็ได้นะครับ เกมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ ใบนี้ก็เหมาะนะสำหรับยูตะถ้าสมมติว่าไม่มี อันนี้จะเป็นบวก damage critical แล้วก็ใบนี้จะไม่ผิดมันบวก damage critical ด้วย หรือเปล่าวะ แต่มันมีบวกค่าคำสาป10 แล้วก็มีบวก damage 60% 2 turn ใบนี้ก็ใส่ได้กับยูตะนะครับ ขึ้นอยู่กับทรัพยากรของแต่ละคนแล้วกันใน ID เรื่องการ์ด โอเค ตัวยูตะเดี๋ยวผมจะพาไปลองในดัน ผมจะพามาลองยูตะในดัน Very Hard เซตทีมที่ผมจะใช้ในดัน Very Hard ผมน่าจะใช้เซตนี้ยาวเลยจนจบ Very Hard เลยนะครับ เป็นทีม heal แล้วก็ปั้น damage ให้โนบาระและยูตะนะ wave แรกมันจะเป็นสีแดงอยู่ยูตะจะได้ damage เยอะ เพราะฉะนั้นก็เอาหมอก่อน เดี๋ยวหมอค่อยขยับมาช่วง wave 2การ์ดที่ผมจะใส่เป็นเซตนี้นะครับ โอเค เริ่มมา buff แล้วก็โนบาระ1
鮭。
พี่คอมบุ skill 2แล้วก็ skill 2ยูตะกดไปเลย ถ้าเราลงดัน wave 5 wave เราสามารถกดการ์ดไปได้เลยนะครับ เพราะมันจะรีให้ทุก turn อยู่แล้ว อ่ะ skill 2ยูตะจะเป็น damage ไสยเวทล้วนเนี่ย ถ้าเลือดมอนมันน้อยกว่าพลังไสยเวทของยูตะ
相手してやる。
ตายเลย ผู้ใหญ่เนี่ยจะ buff กายภาพแล้วก็ไสยเวทให้ด้วยนะครับ เนี่ย skill buff ของยูตะมันจะเสียค่าคำสาป10นะครับ แล้วก็เนี่ย skill counter ที่จะออกเมื่อโดนโจมตีระยะไกลมัน
準備万端。
cancel
こっからよ。
ulti ของบอสตัวนี้ได้ด้วยนะ skill 2เนี่ยจะเป็นลด critical เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใช้ลดให้ยูตะนะครับ แล้วก็ skill ให้ยูตะ skill 3ใส่ตัวบอสเลย
うん、なるほどね。
อันนี้จะเป็น combo burst damage ง่ายๆของยูตะนะ สำหรับทีมพิกลพิการของผม
飲みすぎたか。
การเห็นนี้น่าจะได้เห็นอะไรเยอะอยู่
ほら、直してよ。
โอเคเนี่ย passive ยูตะติดอีกแล้ว
帰ってお酒飲もう。
โอเคมาถึงดัน wave very hard wave ที่ 5 นะครับ ดันนี้ผมจะใช้ทีมเป็นเซตนี้ เก็บไม้ตายของทุกตัวมาจนถึง wave สุดท้ายแล้ว แล้วเราจะ buff แล้วก็ burst damage ใส่บอสเลยนะจะเปลี่ยนตำแหน่งการยืนเป็นแบบนี้
ええ。
ใช้นี่ buff ก่อนแล้วก็ คอมบูเนี่ยผมจะเอามา debuff skill 2เพื่อให้ศัตรูรับ damage มากขึ้น skill นี้มันอยู่ได้2 turn ผมจะเอามา debuff ใส่ศัตรู2ครั้งแล้วก็ระหว่างที่ให้ผอเรา buff damage ส่วนยูตานี่ก็ใช้ debuff ใช้ skill 2ใบเพื่อให้มันได้รับ debuff เพิ่ม2
準備万端。こっからよ。
turn แล้วเราค่อยปล่อยไม้ตายทีเดียว ส่วนโนบาระเนี่ยเดี๋ยวผมโยนตะปูใส่ให้คนนี้ก่อน เราจะได้กด ulti แล้วแรงๆ ฝังตะปูจะได้แรงกว่า การใช้ debuff อ้าวใครติดหน้ามืดอ๋อคอมบูติดหน้ามืด ไม่นะ แต่ว่าไม่มีผลเท่าไหร่หน้ามืดมันไม่ได้ส่งผลกับการใช้ damage เซเวต แล้วก็การ์ดใบนี้มันจะเพิ่ม damage ตามเลือดที่ต่ำยิ่งเลือดน้อยมันจะเพิ่ม damage นะครับ จะเหมาะกับคอมบุมากๆเพราะว่าตัวนี้เสียเลือดทุกครั้งที่ใช้การ์ด โอเค ถึงเวลาเรา burst ulti ใส่และ
準備万端。
เรา buff มาอย่างเต็มที่แล้ว
こっからよ。
คือบอสตัวนี้มันการสีแดงมันจะอึดมากๆไอ้บอสในฉากเนี้ยผมเลยเอามาลองให้ดูพลังของยูตะ ซึ่งยูตะแบกด่านนี้ไหวนะเอาจริง เพราะว่าไอดีนี้ก็ใช้ยูตะแบกมาตลอด ถ้าอัพตันอ่ะยืนไหว
通例情報。
เนี่ยเดี๋ยวเป่าโคงอีก2ทีไอ้ตัวข้างๆก็ตายแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว รุ่นพี่คอมโบตอนเนี้ยติดไอ้ ability ของศัตรูที่มันทำให้ตาบอด อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อ่ะแต่ skill 2มันเป็น damage สายเวทไงมันก็เลย ทำ damage ได้นะครับ ก็ค่อนข้างแก้ทางฉากนี้ได้ดี
気持ち悪い。
หลักๆก็ damage ไปเรื่อยๆก็จบแหละตอนนี้
友なり。
เนี่ยแล้วพอเพื่อนจะตายยูตะก็ฮิวอีก มันจะเป็น combo ที่ค่อนข้างดี
相手してやる。
อย่างเดี๋ยวโนบาระก็ ulti ได้อีกรอบแล้ว
行くわよ。
เนี่ย passive ของคอมบุมันยกเลิก damage ให้ด้วยมันจะค่อนข้าง support ได้ดี เวลาที่บอสตัวนี้จะ ulti ใส่ยูตะนะครับ
相手してやる。
เมื่อกี้นี้บอสถ้าลงยูตะคือยูตะน่าจะตายเพราะว่ายูตะแพ้สีด้วย
このまま払うわよ。
เดินหน้าโดน
準備万端。こっからよ。風霊呪法。ファンタジ
โอเคจบ
ー。逃がすな。
แล้วหลักยูตะมันจะเป็น ทั้ง support แล้วก็ damage หลักด้วย ในทีมผมอะ ตัวนี้สามารถใช้เล่นได้ทั้งสองทางเลย
終わった終わった。
แต่ถ้าเจอดันที่แพ้สีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัว support ซะมากกว่า แต่ก็เป็น damage หลักได้นะเอาจริงๆถ้ามีตัว buff ตัว boost damage คือเซตทีมมันไม่ได้ตายตัวฮะเราสามารถจัดแบ่ง เปลี่ยนปาร์ตี้ได้ด้วย คือเซตทีมไม่ได้ตายตัวนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีก ID หนึ่ง เราสามารถจัดเซตทีมในรูปแบบอื่นๆได้ด้วยสำหรับยูตะนะครับ นี่เป็นอีก ID หนึ่งที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ อย่างเซตนี้ก็เล่นได้ถ้าเรามีตัวแท้งอย่างเซตนี้จะเป็นเน้นสมดุลนะครับจะมี damage ครบทุกสีเลย ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าผมปั้นตัวละครครบแล้วอาจจะเอา damage สีฟ้าตัวอื่นแทนโกโจก็ได้ คิดว่าในอนาคตหรืออาจจะใช้เป็นโกโจนี่แหละ หรือจะเป็นเซตนี้เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่ไคโตะเนี่ยจะ gen คำสาปให้ยูตะสามารถใช้ skill เน้นโจมตีได้บ่อยขึ้น เซตนี้ก็จะเป็นเน้น damage ให้ยูตะเลยซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นโนบาระหรือว่า ตัว damage ตัวอื่นก็ได้นะ หรือว่าจะเล่นเป็นทีมแบบเน้นให้ยูตะแบกเลยก็จะเป็นเซตนี้นะครับ ส่วนการ์ดนี่ก็จะสามคนแรกเนี่ยผมแนะนำให้เป็นการ์ดที่ฮิวตัวเองได้ด้วยก็จะดีมาก เพราะตัวจะค่อนข้างบางเราต้องปั้นยูตะให้มันสุดที่สุดถ้าจะเล่นทีมเซตนี้นะ แล้วก็ คอมบุตัวนี้ก็ได้ใช้นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีคอมบุตัว SSR ตัวนี้ก็มี stun สามารถช่วยในการเล่นได้เหมือนกัน ปั้นมาเล่นได้เหมือนกัน ตัว rare เนี่ย คือยูตะไปได้กับทีมหลายรูปแบบมากนะครับ หรือจะเล่นคู่กับมากิก็ได้ มากิก็จะเป็น damage ที่ช่วยกับยูตะ แต่มากิจะเป็น damage กายภาพ ซึ่งตัวมากิเนี่ย ถ้าไม่1/5ขึ้นไปไม่ค่อยแนะนำ damage มันจะเบา ควรจะสัก1/5ขึ้นไป เพราะว่า ตัวมากิ ถ้าอัพ awake อะ awake แรกจะบวก status ทั้งหมด 25% awake 2จะบวก status ทั้งหมด 35%มันจะไม่มี awake ไหนที่จะบวกค่าคำสาปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้นกายภาพล้วนๆ ตามอนิเมะ ตัวนี้ก็เล่นกับยูตะได้ดีนะ แต่ถ้าจะเอาแบบเน้นแรงไปเลยก็ต้องยืนกับโกโจกับโนบาระนั่นคือ combo end game แต่ว่าถ้าเราจะเล่นแบบ อยากเล่นตามความอวยหรือความชอบเงี้ยอย่างผมอวยมากิกับยูตะเงี้ยผมก็จะชอบเซตแบบนี้มากกว่านะครับ ทีมมันไม่มีผิดมีถูก เราสามารถจะจัด combo ได้ ถ้าเกิดเรา เข้าใจ skill ของตัวละครตัวนั้นๆแล้วนะครับผม ก็ถ้าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามผมได้ หรือสามารถเข้าไปถามในกลุ่มของคุณมินพลอยได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปจากผมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับผม
นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน